เธอรู้บ้างไหม ว่าชีวิตคนเราทุกคนก็เหมือนเส้นทางที่ยาวไกล อยากบอกเธอด้วยหัวใจ ว่ามีเรื่องดีๆที่รอให้เธอได้เจอตั้งมากมาย หากเธอมองออกไปจะพบดินแดนกว้างใหญ่ มีภูเขาทะเลต้นไม้สายน้ำและพื้นทรายมหัศจรรย์เมืองไทยจะไกลหรือใกล้ แค่เพียงได้เริ่มเดินทางออกไป มหัศจรรย์เมืองไทย
สวัสดีครับ วันที่สองครับ บายวัน ขับรถด้วยคุณเบียร์ดา พอแล้วมั้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชาว โซเชียลแคม
สวัสดี
โอ้ทริปพูดถึงทริปนี้นะครับ เสียดายนะผู้ที่อยู่ในมานะ บรรยากาศ
ไปดูบรรยากาศดิบรรยากาศ
แบบว่า ส่องไม่เยอะส่อง
บรรยากาศไอ้สัตว์
อย่างเฟี้ยวอ่ะ
สาวเยอะ
มีพูดเลยเนี่ย สาวก็มีเหมือนกันแต่ไม่กล้าไปหาเขาอยู่บนละเพ
ไม่ต้องพูดมากดูกันเลยดีกว่า
อยากบอกว่า ล้มหน้าพวกไม่ได้มา ทริปหน้าผมจะไปเดินป่า ไม่ได้เจอแบบนี้หรอก พอแล้ว
ไปไหนต่อไปไหนต่อ
ไปต่อแล้ว
สมหยอยว่าไง
ผมพูดไปแล้วใช่ไหม
ไปไหนต่อ
จะไปไหนต่อเนี่ย
วันนี้ไปน้ำตกเอราวัณน่ะ แต่ว่าไม่เคยมานะโคตรตื่นเต้นน่ะ
ดูบรรยากาศภายนอกครับ
ไม่เกี่ยวกับ ไม่มีโซเชียล ยังกระซุกไม่ซุก
เจออะไรเนี่ย รออะไรที่นี่
เราถกเถียงกันอยู่ตอนนี้
เราจะขึ้นไปน้ำตกเอราวัณชั้น 4ครับขณะนี้ เดินผ่านมาตรงมงจกบานมาแล้ว
ใครทำกู
อันนี้ก็โอ้โหสุดยอดเลยเฮียในกวนตีน ตามผ่านไปครับ เป็นยังไงบ้างครับขึ้นมาตอนนี้ ยังไม่ถึงเลย
ไหวอยู่ไหวอยู่
ไปเนาะ
อยู่ไหน